สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมผู้จัดการทีม Kee Mao United ก็ไม่ได้ทำคลิปมาเสียตั้งนานนะครับเนื่องจาก มันไม่มีอะไรที่เป็นที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็มีมาวันนี้ ก็มีกิจกรรม อันนี้มาครับ เนี่ยครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษรับลมหนาวซื้อ Garena Shells รับไอเทมฟรี กำหนดสิทธิ์หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ หมายเหตุ Garena Shells สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เทสโก้ โลตัส และ แอร์เพย์ ผมก็ ไปซื้อที่เซเว่นมานะครับ Garena Shells นี่ครับเดี๋ยวกดเติมก่อนเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับตัวเองครับ อ้าวบัตรไม่ถูกต้อง ชิบหาย ไม่ถูกเหี้ยอะไรวะ สักครู่นะครับ สงสัยจะเมาค้างครับ อ่าสำเร็จแล้วครับ ล็อกเอาท์ออกแม่งเลยครับ ต่อไปก็ นี่ครับ กดตรงนี้ครับ ร่วมโปรโมชั่นที่นี่ ยืนยันครับ อ่า นี่ครับ ขอแสดงความยินดี คุณได้เข้าร่วมโปรโมชั่นสิทธิพิเศษ จาก Garena Shells เรียบร้อยแล้ว ซึ่งของรางวัลจะเข้าตัวภายในระยะเวลาไม่เกิน หกสิบ นาทีครับ ก็ได้เงิน สอง ล้านกับการ์ด สองพันสิบสี่ ดาฟ สามสิบ นะครับ ก็รอครับ รอคอยหรือรอเกอร์ก็ต้องมาลุ้นกันครับ เอาละครับผมตอนนี้ของรางวัลก็ได้เข้ามาสู่ ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ Garena Shell Package คุณได้รับของรางวัล Garena Shell Package การ์ดสองล้านหนึ่งชิ้น แล้วก็คัดนักเตะสามสิบชื่อหนึ่งชิ้น ก่อนจะเปิดตัวนี้ผมก็ เมื่อกี้ก็ เติมไปห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยห้าได้ห้าหมื่นแคสตอนแรก กะว่าจะมาเปิดอันนี้ครับ อี พี Lottery เนี่ยครับ เสี่ยงโชค อี พี เดือนตุลาคมเนี่ย ตอนแรกกะจะซื้อสักสิบชิ้นนะครับ เอ้ย เออเนี่ยครับสิบชิ้น แต่ปัญหามันมีอยู่ตรงไอ้เนี่ยครับ เนี่ย ไอ้สองอันสุดท้ายเนี่ย ที่สองชิ้นกับหนึ่งชิ้นเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็นึกว่าเออจะเป็นหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสามชิ้น หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้แล้วครับว่ามันเป็นสี่แสนสองชิ้นกับสี่แสนหนึ่งชิ้น มันก็ทำให้ผมลังเลใจครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนมา ผมว่ามาเปิดตัวนี้ดีกว่าครับ น่าจะคุ้มกว่านะ ซื้อเลยครับ เริ่มจาก สองพันสิบ ก่อนแล้วกันครับ ท็อปห้าสิบ ไม่ต้องคัดครับ มา อินเนสต้าครับ แสนเดียวเอง สองพันหก ครับ เอสล่าครับ แสนเดียวอีกแล้ว ต่อไปก็ ศูนย์เจ็ด แล้วกันครับ ต๊อตตีครับ ดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ ห้าแสน ต่อไปก็ สองพันสิบสี่ ครับ ดิมาเรียครับ สี่แสน ไปก็ ศูนย์เก้า ครับ อือหือ ตอตีอีกแล้ว ศูนย์แปด ครับ อือหืออลองโซ่ครับ แสนเก้าเท่านั้นเอง แย่ว่ะ นอยเออร์ หกแสนเก้า ยังไม่เจอแสงเลยนะครับ อือหือ เหี้ยจริงๆ กูจะเห็นแสงสว่างไหมเนี่ย มาครับ โอ้โห มาเซโลครับ สเลดหมาจริงๆครับ แม่งไม่เคยพัฒนาเลยครับ ไอเทม มีแต่กะโหลกกะลาปลากระป๋องจริงๆ มาครับ เออ เห็นแสงแล้วเว้ย แกวชี่ครับ ร้านเดียว ร้านต้นๆ ต่อไปครับ ฟิลิปบลางครับ นี่ครับ ที่ได้มาจากโปรโมชั่น Garena Shells top สามสิบครับ มา เจมส์โรดริเกซ ก็ช่างแม่งครับ ถึงเจ๊งหรือไม่เจ๊งก็ แย่ว่ะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผมก็กดไลค์คลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ